สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พี่ชายชาตโยดมเริ่มงานใหม่ในฐานะผู้กำกับ เจอบอยปกรณ์และแต้วณฐพรครั้งแรกในห้องเวิร์กช็อปได้ข่าวว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
งานแสดงขึ้นแท่นระดับมือรางวัลพอกระโดดมากำกับละครครั้งแรกพระเอกชายชาตโยดม ขยันขันแข็งเหมือนนักเรียนห้องคิงเปิดเทอมใหม่ ออกปากชวนสองพระนางซุปตาบอยปกรณ์กับน้องแต้วณฐพรมาร่วมเวิร์กช็อปทำความเข้าใจบท และตัวละครในเรื่องตะวันฉายในม่านเมฆร่วมกับผู้จัดเจษณัฐพงศ์เพื่อให้เกิดความพร้อมทุกฝ่ายก่อนเปิดกล้องเร็วๆนี้ ซึ่งสองพระนางบอยแต้วยกนิ้วให้กับผู้กำกับชาย ที่ตีความตัวละครให้เข้าใจได้เป๊ะแถมมีไอเดียสมัยใหม่รับรองว่าสั่ง action เมื่อไหร่ถ่ายทำกันไหลลื่นหายห่วงแน่นอนค่ะ
นอนอ่านนิยายหน้าตาเฉยอย่างเงี้ย ไม่รับผิดชอบจริงๆเอาไปด้วยซ้ำอย่างคุณเนี่ยนะมันต้องเรียกว่าไม่มีมนุษยธรรม
เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ได้วางว่าแบบตัวละครจะเป็นยังไงอะไรทำอะไรบ้าง คือคนก็จะเห็นในความสุขของเราที่อยากจะถ่ายทอดตรงนั้นออกไป แล้วมันจะเป็นแนวใหม่ที่แบบอาจจะฉีกออกมาจากละครที่เคยเห็นมาด้วย
อยากให้เปิดกล้องเร็วๆนะเพราะว่าอยากทำงานแล้ว
เรื่องมันน่ารักอะค่ะ ดูแบบ character แบบน่ารักทั้งพระเอกนางเอก
อืม
แล้วก็คนอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบด้วยการดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยดูแบบสมัยใหม่ดีดูแบบทันสมัย
ครับผม
เดินยิ้มหวานจอยออกมารับเสียงกรี๊ด welcome ของแฟนๆเลยค่ะสำหรับนางเอกน้องใหม่มารีบาริเนอร์ที่ฮอตไม่เสร็จกับบทม่านสาวฝ้ายในละครสามหนุ่มเนื้อทอง โดยล่าสุดถูกเทียบเชิญจากพิธีกรอาต๋อยไตรภพให้มานั่งใช้เดียว เปิดใจถึงตัวตนจริงในรายการ Tonight Show ซึ่งอาต๋อยก็ขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนหนุ่มๆทั่วประเทศซักละเอียดตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจนถึงเรื่องคู่เลยล่ะค่ะ
ใน 3 ตัวซึ่งมีพระเอกอยู่ 3 ตัวเอาเป็นชีวิตคุณจริงๆ character ของพี่หมากของบอยแล้วก็ของเขตคุณเลือกคนไหนครับ
ตรุษจีนปีนี้พี่ๆสื่อเฮงกันทั่วหน้าแน่นอนเพราะได้คนดังดวงขึ้นของช่อง 3 tag team กันไปซินเจียยุอีซินนี้ฮวกใช้พี่ๆน้องๆสื่อสารมวลชน โดยทีมแรกมีนักแสดงอารมณ์ดีวุฒิสุรินทร์และเพื่อนๆนักแสดงจากแม่ยายคงกระพันแบกส้มไปอวยพร พร้อมรับเรตติ้งคำชื่นชมจากพี่ๆมาเป็นอั่งเปาด้วยค่ะ ทีม 2 สาวน้องใหม่เกรซและฟังจากสะใภ้พญายม ก็ได้รับแตะเอียจากพี่ๆเป็นการต้อนรับที่มาสวัสดีตรุษจีน พร้อมถือโอกาสฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยค่ะ ป่วนกันแค่ในจอมือปราบพ่อลูกอ่อนแต่เรื่องจริงทั้งน้องสกายและน้องชาเลตโตเกินตัวรับผิดชอบต่อสังคมดีเยี่ยมค่ะ แท็กทีมผู้จัดอุพัชนี พี่หนูสิมิสไทยแลนด์เวิลด์นุกนิกดีไอดอลและมิเชล ไปช่วยพี่ๆครอบครัวข่าวสามเหล่าจิตอาสาขุดดินปลูกต้นไม้ ฟื้นฟูทัศนียภาพพุทธมณฑลหลังโดนมหาอุทกภัยเล่นงานจนต้นไม้ใบหญ้าบนพื้นที่กว่า 3,000 ไร่เสียหายทั้งหมดค่ะ
เพราะว่าเราเสียต้นไม้ไปเยอะแล้ว เราก็อยากจะมาช่วยฟื้นฟูบ้างอะครับ
ไม่เหนื่อย ถ้าช่วยกันไปช่วยกันมาเดี๋ยวก็สำเร็จเอง
คือที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งของศาสนานะคะ เป็นศูนย์รวมจิตใจค่ะยังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาช่วยกันฟื้นฟูที่แห่งนี้ค่ะ
ไปเจอแก๊งน่ารักแก๊งนี้กันต่อได้ในมือปราบพ่อลูกอ่อนค่ะ วันนี้อยากต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรสวยๆจาก Hip Society และเครื่องประดับจากอีเต้ สวัสดีค่ะ